ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อายุจริงแทบไม่อยากเชื่อ เปิดอายุจริง อั้ม พัชราภา ซุปตาร์ดังที่หลายคนลุ้นอยากให้แต่งงานได้แล้ว เปิดอายุจริง นางเอกซุปตาร์ของไทย อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ที่หลายคนลุ้นอยากให้แต่งงานได้แล้ว หลังลือเลิกแฟนหนุ่ม เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่รับต้นปี สองห้าหกหก เลยทีเดียว หลังมีข่าวลือ นางเอกซุปตาร์ดัง อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ส่อแววเลิกไฮโซโพก หลังฉลองเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา ไม่เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แถมวันส่งท้ายปีใหม่ที่บ้านเอสุภชัย ทางด้านอั้ม พัชราภายังบอกเป็นนัยๆอีกว่า เรื่องของเธอนั้นใหญ่กว่าเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมที่เอสุภชัยที่หายไปด้วย และในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือว่าทางด้านอั้ม พัชราภาไฮโซโพกเลิกกันเพราะมือที่สาม แถมยังมีคำใบ้ว่ามือที่สามของไฮโซโพกนั้นเป็นคนในวงการบันเทิง หากเอ่ยชื่อไปต้องรู้จักเป็นอย่างแน่นอน ทำเอาบรรดาสายเผือกสืบกันหนักเลยทีเดียวว่าใครคือดาราดังมือที่สาม อั้ม พัชราภาไฮโซโพกคือใคร ต้องบอกเลยว่างานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับสงสารนางเอกซุปตาร์ อั้ม พัชราภาที่ดูเหมือนว่าจะไม่สมหวังในเรื่องความรักสักที โดยวันนี้เราจะพาเปิดอายุอั้ม พัชราภาซุปตาสาวที่ไม่สมหวังในเรื่องความรัก โดยอั้ม พัชราภาเกิดวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าสองหนึ่ง ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี แต่บอกเลยว่า อั้ม พัชราภาแม้จะอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่ความสวยยังเป๊ะเหมือนเดิม ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิว ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ